ครูจะเขียนโปรแกรมลงชุดฝึกเนี่ยให้นักเรียนดู
เราก็จะมี
ก็ต้องบอกว่าทำให้นักเรียนดูเนาะเพราะว่านักเรียนไม่ได้ทำแต่ว่ามันจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าสิ่งที่เราเขียนน่ะผลลัพธ์มันจะออกมายังไงนะคะ ก็จะเป็นชุดฝึกตัวนี้ ชุดฝึก PLC อันนี้เป็นโปรเจกต์ของรุ่นพี่ปวสที่เขาทำขึ้นมา มาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนนะแล้วครูก็เลยลองเอามาให้นักเรียนเรียนให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ
มันจะเป็น
มันก็จะมีในส่วนของอันนี้คือด้านหน้านะคะ ก็จะเห็น ว่ามีสวิตช์3ตัว มีหลอดไฟ 3 ดวงนะคะ
ขา
หลอดไฟตรงนี้คือ output ถูกไหม3ดวงนี้นะคะ สวิตช์ก็จะเป็น input 3ตัว อันนี้ emergency ตัดไฟเนาะ มีหลอดไฟแสดง on off on off ถ้าเวลา on แล้วก็สับ on อันนี้โปรแกรมเขียนค้างไว้นะคะ เป็นไฟกระพริบ ก็วันนี้จะสอนอันนี้แหละว่าเขียนให้ไฟกระพริบติดดับ แล้วถ้าเป็นวงจรภายใน
อุปกรณ์ตัวไหนอีก
วงจรภายในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัวบอร์ด
ตัวนี้รู้จักไหม
เป็นบอร์ด
รู้จักไหมครับ
เป็นบอร์ด อันนี้คือบอร์ดด้านในนะคะ ที่นิ้วครูชี้ ฝั่งที่นิ้วชี้นี้คือด้าน Input เป็น x x จะมีตั้งแต่ x 0ถึง x 13ฝั่งตรงนี้คือ y y มีตั้งแต่ y 0ถึง y 7นะคะ อันนี้คือบอร์ด PLC เนาะ ซึ่งเป็น PLC รุ่น FX 1N 20 MR เป็น PLC รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ เราไป search ใน Google ได้นะคะ ตัว 20 เนี่ย มันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ นักเรียนก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ หน้าตาลักษณะบอร์ดก็จะเป็นลักษณะเนี่ยเห็นนะ คือถ้าคุณไป search ใน Google นะคะ แล้วก็เราคลิกซูมภาพเข้าไป มันก็จะมีระบุ มันจะมีสกรีนพิมพ์ชื่อขาไว้อยู่ x 0ถึง x 13 y 0ถึง y 7นะคะ แต่ว่าการต่อใช้งานของมันก็ต้องเรียนรู้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวในเรื่องของการต่อใช้งานสัปดาห์หน้าสอน สัปดาห์นี้ดูผลลัพธ์ก่อนว่ามันใช้งานได้จริงนะคะ แต่ถ้าเป็น FX พวก F อันนี้ FX 5U ของ Mitsubishi นะคะ PLC มันมีหลายรุ่นค่ะถ้าเป็นรุ่นพวกนี้มันราคามันจะค่อนข้างสูงเห็นไหม20,000 30,000เป็นลักษณะตัวนี้เราไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมจริงๆ ถูกไหม ก็จะเป็น PLC หน้าตาแบบนี้ แต่หลักการเขียนโค้ดเขียนเหมือนกันเลยนะคะ เรางบน้อยใช่ไหมเรามีงบประมาณน้อย มีเงินลงทุนน้อย แต่เราอยากเรียนรู้ เราก็ไปสั่งใน Lazada มาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราพอมีงบมานะ เราก็ไปสั่งมาแล้วเราก็สามารถเขียนได้ แต่มันมีแค่บอร์ดมันก็ไม่ได้นะคะ คุณต้องไปหา in out มาอีก แต่ว่าวันนี้ชมชุดฝึกตรงนี้ไปก่อนนะคะ ทีนี้ อะไรอีก โจทย์วันนี้มี5ข้อนะคะ แบบฝึกหัดก็จะให้ประมาณนี้ 4-5 ข้อ
ก็สามารถมาเปลี่ยนโปรแกรม
ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป ครูอนุญาตให้นักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์ก็ได้ ปกติครูจะให้นักเรียนเขียนโจทย์ใช่ไหม ทีนี้ครูจะลดภาระงานของนักเรียนไปอีก นักเรียนเขียนแค่หัวข้อเนี่ย1 2 3 4แล้วนักเรียนตอบอะไรนักเรียนเขียนลงไป แต่ยังให้เป็นการเขียนอยู่นะ เพราะว่า ครูก็ยังไม่มั่นใจว่านักเรียนจะส่งไฟล์ให้กันไหมนะคะ นักเรียน50คน300 400คนที่ครูเขียนสอน5-6ห้องเนี่ยดังนั้นขอเป็นงานเขียนเหมือนเดิม แต่เขียนแค่คำตอบ โอเคไหมเขียนแค่คำตอบ อย่างข้อ1 PLC ที่ใช้ในรุ่นคืออะไร คุณก็เขียนเลย1 FX 1N 20 MR อย่างนี้เลย2 GX Work 2คืออะไร GX Work 2ก็คือโปรแกรมวันนี้ค่ะที่ครูจะสอน คือโปรแกรมเขียน P ควบคุม PLC นี่แหละ คือโปรแกรมเขียนควบคุม PLC โปรแกรมเขียน PLC เนี่ย นะคะ แล้ว <coughs> มันมีอีกข้อนึงครูถามว่า GT Designer T ตัวเนี้ยตัวไอคอนสีเขียวเนี่ยคืออะไร เอ้า แป๊บนะคะ ครูขอเข้าอีกจอหนึ่งไว้ดูว่า ภาพที่นักเรียนเห็นมันเป็นแบบไหน โอเค ชัดเจน ตัวนี้มันจะเป็นโปรแกรมออกแบบหน้าจอทัชสกรีน เป็นโปรแกรมออกแบบหน้าจอทัชสกรีนของเป็นซอฟต์แวร์ของ Mitsu นะคะ ก็มันจะใช้กับหน้าจอทัชสกรีนรุ่น GOT 2000 นักเรียนเขียนตอบครูแค่ว่าเป็นโปรแกรมออกแบบหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้ก็ได้แล้วค่ะนะคะ วันนี้ยังไม่ได้สอน GT Designer เดี๋ยวไปสอนสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะ คือต้องสอนอีกเยอะ ต้องสอนนักเรียนต่อ ชุดฝึกต่อสาย สอน GT ตัวนี้นะคะ แต่นั้นวันนี้จะสอนแค่ GX2 ก่อน แล้วเราจะทดสอบลงชุดฝึกกันนะคะ อ่ะ เปิดโปรแกรมขึ้นมา อันนี้โค้ดเก่า เดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะคะ โปรแกรมนี้นะ ดับเบิลคลิก GX2 ขึ้นมานะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ หน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้นะคะ โล ปิยะฉัตรปิยะอะไรคะเลขที่1อ่ะ ปิยะฉัตรปะคะ
ครับ
เอ้าปิยะฉัตรตอนนี้ครูเปิดโปรแกรมอะไรอยู่คะ
GX Work 2ครับ
โอเค ยังตอบได้ GX Work 2 GX Work 2 GX Work 2 GX Work T มี Work T อีกนะ อันนี้ Work 2 นะคะ เสร็จแล้วเปิดขึ้นมานะคะนักเรียนคลิกตรงนี้นะคะ เพื่อเราจะ new project นะคะ หรือนักเรียนคลิกที่ project แล้วก็ new ตรงนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนั่นคือรูปแบบโปรแกรมทั่วไปเนาะ ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เวลาเราจะ new project ฟังทันไหม อ่ะ ตรงนี้นักเรียนต้องเลือกแบบนี้เลย FX CPU Series ก็คือตระกูลของมัน เป็น FX CPU นะคะ แล้ว type รุ่นวันนี้ก็คือ FX 1N เนาะ ถ้าเราลองคลิกลงมา มันมีหลายรุ่นเนี่ยค่ะ มีหลายรุ่น ของเราก็เป็น FX 1N นะจ๊ะ ในส่วนของภาษาที่เขียนนะคะนักเรียนมันจะมีให้เลือกอยู่ 2 ภาษา Ladder กับ SFC Ladder คือภาษาที่ครูสอนนักเรียน และในโรงงานเขาก็ใช้แบบนี้ ส่วน SFC บางที่เขาอาจจะใช้มันเป็นลักษณะของภาษา C เขียนคล้ายๆภาษา C อะค่ะ แต่ว่าควบคุม PLC ครูก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ Ladder นะคะ ใครสนใจก็ไปดู YouTube ได้นะคะ การเขียน SFC นะ ก็โอเค อ่ะโอเค ขึ้นมาหน้าต่างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะลองเขียนโปรแกรมนะคะ ในส่วนของคีย์ลัดอยู่ตรงนี้ทั้งหมด ถ้าคุณจำอันไหนไม่ได้คุณก็ขึ้นมาดูตรงนี้นะคะ คีย์ลัดตัวเดิมของเราเลยตัวนี้ F5 มันก็ยังเป็น F5 อยู่นะแต่ถ้าตัวหน้า contact ปิดตัวนี้จะเป็น F6 ถ้าเป็นโปรแกรม FX ตัวเก่าอ่ะ มันจะเป็น Shift F5 ถูกไหมดังนั้นใช้โปรแกรมไหนก็ต้องเข้าใจคีย์ลัดของมันนะคะ เส้นแนวนอน เส้นแนวตั้ง ลบเส้นแนวนอน ลบเส้นแนวตั้งจำไม่ได้ก็มาดูนะคะ ตัว F8 ก็ยังเหมือนเดิม ใช้กับ set reset นะ F7 ก็ยังเหมือนเดิม ใช้กับ output y ใช้กับ counter ใช้กับ timer นะคะ F7 เริ่ม F5 X0 ครูจะเขียน x 0แทนสวิตช์นะคะ แทนสวิตช์หนึ่งตัว จากนั้น x 7 y 0 y 0แทนหลอดไฟ x 0คือ address ของสวิตช์ y 0คือ address ของหลอดไฟคำถามครูถามว่า จากโปรแกรมเนี้ย เมื่อครู run ขึ้นมา ไฟ y 0จะติดเมื่อไหร่ มีใครตอบไหมคะ
เมื่อกด X 0
เมื่อเรากด
เมื่อเรากด x 0ใช่ไหมธนาธัญพรหนูจะตอบว่าอะไร
เหมือนธนา
เมื่อเรากด x 0อ่ะธัญพรครูถามว่าเมื่อครู run โปรแกรมขึ้นมาปั๊บเนี่ยไฟเริ่มต้นเลยไฟมันติดหรือดับ
ดับ
อ่ะมันดับก่อนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรากด x 0ไฟติด แล้วถ้าครูปล่อย x 0ล่ะธัญพร
ดับ
โอเค ถูกต้อง ให้คะแนนก่อน อ๋อ อันนี้ห้องเมื่อเช้า แป๊บนึงครูขอลงคะแนนที่ห้องเมื่อเช้าก่อนครูลืมลง ห้องเมื่อเช้ามันคือ32ครูไม่ วันเนี้ยครูไม่ค่อยได้ถามเยอะเพราะว่า มันเป็นวันเริ่มต้นของโปรแกรมใหม่ดังนั้นครูก็มัวแต่สอน และห้องนี้เขาไม่ค่อยตอบเลย ซึมๆอยู่เมื่อเช้าสงสัยมันตื่นนอนใหม่ ของห้องเราจะเป็น31นะคะ เลขที่2นักเรียนก็ช่วยๆครูตอบหน่อยเคว้งคว้างนะคะ อ่ะครูจะลองอุ้ยลืมเลยอ่ะกดไวมากเลยนักเรียนไม่ทันดู เอาใหม่นะ ลืมตัวจ้ะอ่ะพอเรียนเขียนเสร็จแล้วก่อนหน้านี้มันจะขึ้นพื้นสีเทาใช่ไหมคะก่อนหน้านี้มันขึ้นพื้นสีเทาอันดับแรกเราต้องทำการ compile ก่อน คือครู compile ไปแล้ว มันก็เลยขึ้นแบบเนี้ย หรือคีย์ลัดกด F4 ครูสอนนักเรียนครูจะไม่ได้กดคีย์ลัดพวก F4 F อะไรพวกนี้นะ เพราะว่ามันจะไป sync กับโปรแกรมอัดหน้าจอครูครูจะใช้วิธีคลิกเอานะคะดังนั้นครูคลิกตัวนี้ไปแล้วหนึ่งครั้ง พื้นสีเทามันก็เลยหายไป อ่ะพอเราจะ run ทดสอบการทำงานให้เรามาคลิกตัวนี้นะคะ หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย หรือมาที่ debug ตรงนี้ก็ได้นะคะ มาตรงนี้ก็ได้นะคะครูคลิกนะคะ เวลาเรากด run หน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นมา เราก็รอแค่ให้มันครบ100%ตอนนี้มันครบ100%แล้ว100%ก็ปิดไป อีตัวกรอบเล็กๆเนี่ยมันเป็นตัวแสดงสถานะ PLC นะคะว่าตอนนี้มันอยู่ในโหมด run นะ power on โหมด run ก็คือขณะนี้ PLC ทำงานอยู่นะจ๊ะ คือการทำงานจำลองบนคอมพิวเตอร์นะ อันนี้ยังไม่ได้เอาลงชุดฝึกนะคะ วิธีทดสอบ cursor สีน้ำเงินเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้ แปลว่าตอนนี้ PLC มัน run อยู่ วิธีทดสอบถ้านักเรียนจะกด on x0 นะคะนักเรียนเอา cursor มาวางที่ x0 แล้วใช้วิธีการกดคีย์ลัดที่แป้นพิมพ์ กด Shift Enter Shift Enter ครั้งที่ 1 คือจังหวะกดสวิตช์ Shift Enter ครั้งที่ 2 คือจังหวะปล่อยสวิตช์ดังนั้นมันต้องกด2รอบนะคะอ่ะ Shift Enter ครั้งที่1อ่ะสังเกตพอครู Shift Enter ครั้งที่ 1 Y 0ติด คือตอนนี้ครูกดสวิตช์ค้างอยู่ Y 0ทำงานนะคะ แล้วพอครู Shift Enter อีกทีนึงปล่อยสวิตช์จะเห็นว่า Y 0ดับ เห็นไหม Y 0ดับ Y 0ตัวนี้ดับแล้วค่ะ ไม่ขึ้นคอมเมนต์สีน้ำเงิน มันก็คือสวิตช์กดติดปล่อยดับนะคะอ่ะ Shift Enter อีกทีนึงคือกด Shift Enter ปล่อยแบบนี้ค่ะ อันนี้คือการทดสอบบนคอมพิวเตอร์ คำถามครูถามว่า คุณปิพีรนัทอยู่ไหมคะเลขที่9ค่ะ เลขที่9อยู่ไหมเอ่ย ไม่อยู่เลขที่10อดิศักดิ์ค่ะอยู่ไหมเอ่ย
ครับ
อดิศักดิ์ตอนนี้ไฟติดหรือไฟดับคะ
ไฟติดครับ
ไฟติดถ้าคุณ shift enter ตรงนี้ไฟดับใช่หรือไม่
ใช่ครับ
โอเคคุณศักดิ์ชัยอยู่ไหมคะเลขที่11เลขที่ 11ตอนนี้ไฟติดหรือไฟดับที่ครูโชว์หน้าจอเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ติดครับ
ตอนนี้ไฟติดใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ครูเพิ่งพูดจบไปเลยว่าไฟดับ เดามั่วปะเนี่ยศักดิ์ชัย
ครับ
นะตอบลอยๆขึ้นมาพูดจบแล้วก็คือถามคุณเลยนะคุณต้องตั้งใจฟังหน่อยนะคะดับศักดิ์ชัยดับเนี่ย Y0 มันไม่ขึ้นคอมเมนต์สีน้ำเงินเลยมันคือไฟดับนะคะเอา shift enter ไฟติด shift enter ดับ เฮ้ยคุณต้อง ทุกคนเลยนะทุกคนต้องตั้งใจฟังนิดนึงนะคะแล้วยิ่งเราเรียนออนไลน์อ่ะ เธอ มันค่อนข้างสำคัญเพราะว่าตัวนี้มันใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมจริงๆนะคะถ้าใครไปสายนี้นะ ได้ใช้แน่นอน เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูจะทดสอบลงชุดฝึกนะคะแล้วถ้าครูอยากให้ไฟติดค้างนั่นเองที่ว่าครูจะใช้คำสั่งอะไรดีเพื่อให้ไฟติดค้าง
คำสั่งเซตครับ
ถูกต้องก็คือถ้าครูกด x0 ปั๊บให้ไฟ y0 ติดค้างเลยปล่อยสวิตช์ก็ติดค้างให้นึกถึงคำสั่งเซตนะคะเซต y0 แล้วถ้าครูกด เขียนโปรแกรมเพิ่มถ้ากด x1 ให้ไฟ y0 ดับเพิ่มยังไงคะ กด
คำสั่ง reset ครับ
ถูกต้องประทีปสั่ง reset y0 ใช่ไหมคะประทีป
ใช่ครับ
เราต้องเขียน x1 นะทุกคนส่งไป reset y0 นะคะ set จำไว้ว่า set กับ reset เขาเป็นของคู่กันนะคะเวลาคุณสั่งเซตแล้วมันจะทำงานค้างตลอดถ้าคุณอยากให้มันหยุดคุณต้องเอา reset เข้าไปสั่งให้มันหยุดแค่นั้นเองนะคะ compile แต่ set reset เวลาเราดูการรันบนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเห็นภาพไม่ค่อยชัดเจนนอกจากแบบเราเข้าใจเรา get แล้วเราวิเคราะห์ได้แล้วมันจะมองภาพออกแต่สำหรับหลายๆคนและโดยเฉพาะเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยมันมองภาพยากมากครูก็เข้าใจนักเรียนนะออนไลน์ลำบากเนี่ยครูลองกด x0 นะคะ shift enter set y0 ติดเห็นไหมคะขึ้นคอมเมนต์สีน้ำเงินปล่อยสวิตช์ set y0 ก็ยังขึ้นคอมเมนต์สีน้ำเงินนั่นคือ y0 ติดค้าง พอครูมากด x1 shift enter มันมาที่ reset y0 แล้วก็คือไฟดับ shift enter อีกทีคือปล่อยสวิตช์ x1 มันก็ reset y0 ค้าง เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจ ถ้าเป็น GX2 แล้วดูผ่านบนคอมพิวเตอร์ อย่างโปรแกรมตัวเก่ามันก็ยังมีหลอดไฟให้ดูถูกไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะเขียนตัวนี้ลงชุดฝึก วิธีเอาลงชุดฝึกนะคะ มีใครแบบเรียนออนไลน์เยอะจนมือถือแบบร้อนแล้วพังมีไหมคะ แบบเปิดนานเกินอย่างเงี้ยมีไหม
มันพังไปเครื่องนึงแล้วอาจารย์
จริงเหรอ ธนกิจ
ใช่
ครูว่ามันเป็นไปได้นะมันนานนะเพราะว่าครูเคยวิดีโอคอลกับเพื่อนเพื่อนใช่ไหมแล้วประมาณ40 นาทีโอ้มือถือคุณร้อนจริงๆนะ
ผมพังจนผมต้องซื้อใหม่ไปตั้งแต่วันที่8 เดือน 8แล้วเนี่ย
เอาคุณหนึ่งคนแล้วคนอื่นนะคะ มีคน
ของผมมีแต่ค้างครับ
อ๋อค้างคุณณัฐพงษ์ค้าง แล้วตอนนี้ยังใช้เครื่องที่ค้างอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ทดเหมือน
ไม่มีเงินซื้อใหม่ครับ
ใครจะมีเงินล่ะเงินตั้งหลายพันเนาะ ครูยังไม่ซื้อใหม่เลยมือถือเครื่องนึงมันก็ต้องใช้2-3 ปีอยู่นะ บางคนก็เขาก็ใช้5 ปี6 ปีถูก เอาทดสอบทดสอบทดสอบวิธีทดสอบลงโปรแกรมนะคะอันดับแรกนะคะนักเรียนเราอะต้องมาคลิกตรงนี้ เรานี่คือครูคนเดียวเลยที่มีชุดฝึกอยู่ตอนนี้ ซึ่งนักเรียนไม่มีคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็มา double click ข้างบนนี้เพื่อตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนที่เราจะทำการ connect บอร์ดเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ double click เข้าไป หน้าต่างนี้จะขึ้นมา เราต้องคลิกตรงนี้ อันแรกเนี่ยค่ะ Serial USB ตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะนักเรียนต้องเลือกเป็น RS 232 นะคะ แล้วก็ 9.6 ส่วนคอมเนี่ยเราต้องเช็คว่าพอร์ตของเรามันต่อกับคอมไหน บอร์ดของเรามันต่อกับคอมไหน วิธีเช็คก็ไปที่ This PC หรือ My Computer ค่ะ คลิกขวา Manage แล้วไปดูพอร์ตว่ามันต่อกันไหนนะคะ ก็โอเคนะคะอ่ะลืมย้ำอัตราการส่งผ่านข้อมูลของบอร์ดนี้คือ 9.6 กิโลไบต์นะคะ ก็โอเค จากนั้นเราจะทำการ connect test เราจะ test ว่าเขาเจอกันไหมนะคะ ไม่เจอ <laughs> แบบนี้คือไม่เจอ อ่ะ แบบนี้คือไม่เจอนะคือแบบนี้คือไม่เจอเพราะว่าครูไม่ได้เปิดสวิตช์นะคะ เนี่ยเรา on ตัวนี้ก่อน แต่ว่ามันค้างโปรแกรมเก่าของครูอยู่นะ อ่ะ connect ใหม่ อ่ะ แบบนี้คือเจอ success คือเจอสำเร็จนะคะ ก็โอเค ก็ปิด เฮ้ย โอเคไป อ่ะ เสร็จแล้ววิธีลงโปรแกรมจริง ๆ นะคะ มาที่ออนไลน์นะคะ แล้วก็ Write to PLC มาที่ออนไลน์ Write to PLC หรือจะคลิกตรงไอคอนตรงนี้ก็ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกคำว่าไอคอนไหมเนี่ย คลิกตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ อย่าสับสนนะคะ ถ้า run บนคอมพิวเตอร์ใช้ตัวนี้ ถ้าลงเครื่องจริงใช้ตัวนี้นะคะ อ่ะ run ลงคอมพิวเตอร์มันจะใช้เวลาในการอัปโหลดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วคลิกตัวนี้ คลิกอันนี้นะคะ แล้วคอมพิวเตอร์เขาจะจัดการให้เราเอง เราไม่ต้องไปติ๊กนะ เราติ๊กตัวนี้แล้วเขาจัดการให้ แล้วเราก็มาติ๊กแค่ execute ตัวเนี้ย นี่นะคะ อ่ะคลิกเข้ามาแล้ว มันก็เขาบอกว่าคุณน่ะ ปิด off เครื่องคุณก่อน บนบอร์ดมันจะมีสวิตช์ on off ค่ะ ต่อไป เดี๋ยวมันจะมีมาแต่มันก็หยุดไปละ เพื่อรับโปรแกรมอันใหม่เข้ามานะคะ ตะวันเลขที่14อยู่ไหมคะตะวัน
ครับ
โอ้โห เรียนรู้เรื่องไหมคะ
ไม่ครับ
<laughs> เป็นคำถามที่แบบครูรู้คำตอบไป50%ครูคือต้องเป็นคำถามที่เป็นคำตอบที่เรียนต้องตอบว่าไม่เข้าใจอย่างเงี้ย เออเนาะตะวันนั่งฟังตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหม
ก็ฟังบ้างครับ
ฟังบ้าง ไม่ฟังบ้าง แล้วทำอะไรด้วยอะคะ
มาเล่นเกมครับ
อ๋อ
คุยได้ การพูดคุยมันไม่มีการหักคะแนนครูก็สอบถามไปเรื่อยสารทุกข์สุขดิบนักเรียนค่ะ มันก็แบบนี้แหละ เรียนออนไลน์อะมันก็มีเผลอไผลไปเข้าอย่างอื่นบ้าง เวลาคุณเรียนไม่รู้เรื่องคุณกลับไปฟังกลับไป rerun ไหมคุณตะวัน
ถามเพื่อนครับ
ใช้วิธีถามเพื่อนจะง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่
แล้วเรามี meeting กับเพื่อนเหรอคะ
เต็มแก๊งเลยครับ
เออคือความรู้ใช่ไหมเต็มแก๊งเนี่ย
ไม่น่าใช่ครับ
นักเรียนมันเด้งขึ้นมาอย่างนี้อีกรอบนึงคือมันก็สั่งให้ครู off board นะคะ มันจะเป็นสวิตช์คันโยกอะค่ะ ถอยมาก็คือ off ดันขึ้นไปก็คือ on สวิตช์เล็กๆอยู่บนบอร์ด เสร็จแล้ว แบบนี้คือเสร็จละ complete นะคะ เอาจากโจทย์ที่ครูเขียนไว้นะถ้าครูกด x 0แล้วไฟ y 0จะติดค้างนะคะ อันนี้ครูต่อไปแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูสอนนะคะ สวิตช์มี 3 ตัว ตัวนี้ครูต่อ x 0ตัวนี้ x 0 x 1 x 2 y 0 y 1 y 2นะคะ กด x 0 y 0ติด ปล่อยมันก็ติดค้างเห็นไหมคะ กด x 1 y 0ดับ ปล่อยมันก็ดับค้าง ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนสังเกตไฟสถานะบนบอร์ดเนี่ยค่ะ เรียนดูนะเวลาครูกด x 0อ่ะ กดสวิตช์ตัวแรกอ่ะ กดไฟ x 0มันจะติดขึ้นมาเห็นไหมคะ พอปล่อยตัวนี้ดับ แต่ว่า y 0ยังติดอยู่นะ เขียวเล็กๆตัวนี้คือไฟของ y 0นะคะ เพราะว่าเราสั่งเซต y 0ดังนั้น output y 0มันก็จะติดค้างนะคะ แล้วครูกดสวิตช์ตัวที่2 x 2มันก็จะติดขึ้นมา นี่ ตอนนี้ x 2ไฟสถานะนะ ปล่อยก็ดับ เข้าใจไหม เข้าใจ อ่ะครูกดปุ่มนี้ปุ๊บครูถามตะวัน
ครับ
ตะวันตอนนี้ x อะไรทำงานคะ x 0หรือ x 1
X 1ครับ
ปฏิโทไปตอบ x 1ได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ยศูนย์เปล่าเลยตะวันครูกด x 0อยู่
X 0ก็ได้ครับ
เออ ตัวนี้คือ x 0นะตะวัน ตัวนี้คือ x 1
ครับครับ
เออ คุณธนกรอยู่ไหมคะเลขที่17ธนกร เอกราชอ่ะ16อ่ะ เอกราช
ครับ
อ่ะครูกด x อะไรอยู่
X 1ครับ
โอเค รอด ตอบอย่างนี้ได้ก็แบบชื่นใจแล้วนะเธอ คุณธีรเมธอยู่ไหมคะเลขที่28ธีรเมธอยู่ไหมคะ ข้าม29ค่ะ กิติพงศ์อยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
กิติพงศ์อันนี้ครูกด x อะไร
X 0ครับ
y 0 on หรือ off y 0 on หรือ off
on ครับ
on คือไฟติดใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ถ้าครูปล่อยสวิตช์ไฟติดค้างไหมคะ กิติพงศ์ถ้าครูปล่อยสวิตช์ x 0ไฟ y 0ยังจะติดค้างอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวผมดูคือโปรแกรมที่เขียนคืออยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่โปรแกรมนั้นแหละ x 0สั่งเซต y 0อ่ะ
อ๋อ ค้างครับค้างครับ
โอเคค้าง เยี่ยมมาก โอ้โห สุดยอดเลย แสดงว่าคุณเรียนเข้าใจ แต่ว่าครูต้องให้คะแนนคนนั้นด้วยเมื่อกี้มันชื่ออะไรนะขำตะวัน ให้คะแนนตะวันด้วย
ครับครับ
ครับครับ เอาแล้วคุณ
อาจารย์เอกไม่ใช่เหรออาจารย์คนที่ตอบให้
ใครอ่ะ
X 16อาจารย์
เอาลืมสิครับ ขอบคุณมากที่ช่วยเตือน16เธออย่าน้อยใจไปบางทีครูก็ลืม คือใครอ่ะ16อ๋อเอกราช โอเค นักเรียน เมื่อกี้ครูคุยกับใครนะ ลืมไปแล้วครูคุยกับใครเมื่อกี้29 อ่ะ
ตะวันครับตะวัน
ตะวันคุยเสร็จแล้วอันนี้กิติพงศ์เลขที่29กิติพงศ์บ้านคุณมีคอมพิวเตอร์เปล่า
เฮ้ยผ่านไปแล้ว
ไม่มีครับ
อันนี้เรียนโดยการวิเคราะห์ไปตามครูใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับวิเคราะห์
โอ้โหเก่งเก่งนะ
หรือเปล่า
ขำอะไรวะ ก็ถ้านักเรียนตอบครูได้ประมาณนี้ครูก็ว่า
มันมั่วไปเรื่อยอะเนี่ย
นักเรียนโอเคมั่วแล้วมันถูกอย่างเงี้ยเหรอ เธอครูจะบอกว่าเนี่ยคือพื้นฐานมากเลยนะที่ครูสอนเนี่ยแต่ถ้าเรามานั่งเรียนที่โรงเรียนน่ะยากยากกว่านี้ค่ะระดับความยากแต่ถ้าเราเรียนออนไลน์แล้วเราได้ขนาดนี้แสดงว่าคุณน่ะโอเคระดับหนึ่งเลยนะคะ โอเคโอเค ได้เรื่องอยู่ อย่างน้อยมันก็ยังได้ความรู้นิดๆหน่อยๆอะเนาะเรียนออนไลน์มันดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นักเรียนถ้าเรียนไม่เรียนออนไลน์นักเรียนจะทำอะไร1 ปีอะ เอาไม่มีใครตอบครู
ไม่รู้
ทำใจครับอาจารย์
เออ1 ปีเธอจะทำอะไรไปทำงานก็ได้อยู่นะทำงานหาเงินนะเนาะ
เขาไม่รับผมนะอายุไม่ถึง
ใช่อายุด้วยวุฒิแล้วช่วงนี้หางานยาก
ไม่โลตัสไม่รับแล้วอะ
ก็
คนว่างงานเยอะอาจารย์เขาไม่ค่อยรับหรอก
เรียน เราก็เรียนออนไลน์ไปก่อนก็ยังดี ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครูว่านะ ว่าแล้วก็ยังสอนไม่หมดนะ ถ้านักเรียนบอกยังจะมีต่ออีกเหรออาจารย์ ครู มาแต่เมาส์อ่ะนี่อีกนิดนึงเดี๋ยวครูจะปล่อยแล้วนะคะมันจะมีคำสั่งนี้นะคะ M 8013ตัวนี้จะเป็นคุณสมบัติของตัวนี้มันจะสร้างสัญญาณ โอ้วาดไม่สวยเลยอะสัญญาณพันนะคะ โอ้ยวาดไม่สวย สัญญาณพันติดดับ1 วินาทีนะคะคือยังไงอาจารย์มันคือยังไงง่ายๆก็คือมันสามารถทำให้ไฟกระพริบติดดับ อันนี้ครูรันบนคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะครูเช็คบนคอมพิวเตอร์ก่อนลงของจริงเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าไฟ Y0 มันกระพริบ ก็กระพริบติดดับติดดับ1 วินาที แบบนี้อันนี้คือคุณสมบัติของตัวนี้ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่เราต้องการเขียนไฟกระพริบ ยกตัวอย่างเช่นเราจะเขียนเตือนว่า เกิดภาวะลัดวงจรของ ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไปเขียน M 8013สั่งให้ไฟสีแดงกระพริบตื้อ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 แล้วก็ใส่แรมใส่อะไรนะใส่เสียงเข้าไปอีกแบบเนี้ยเนาะ อ่ะ และถ้าครูจะเขียนว่ากด Shift Insert นะคะแทรกบรรทัด ตะกี้อะถ้ารันโปรแกรมขึ้นมามันจะกระพริบเลยแต่ครูจะเขียนว่าถ้ากด x0 ก่อนกด x0 ก่อนค่อยกระพริบเขียนยังไงดีครูจะนำทางให้เลยเราสามารถใช้รีเลย์ช่วยอะค่ะ M0 ที่ครูเคยสอนนักเรียนอะค่ะ F8 set M0 หรือ F7 ก็ได้ F7 M0 อย่างเงี้ยแล้วตัวเนี้ย เราก็เอา M0 มาเปิด AND กับ M 8013นะคะ Shift Insert แต่ว่าการที่จะคงค้างสถานะ M0 นะคะ ก็เอา M0 มา OR แบบเนี้ย ทดสอบให้ดูนะคะถ้าเขียนแบบนี้ก็คือคุณต้องกด x0 ก่อนนะคะ y0 ถึงจะกระพริบสังเกตเมื่อเรียนรันโปรแกรมขึ้นมาปั๊บเนี่ย M 8013ด้วยคุณสมบัติของเขาเขากระพริบรออยู่แล้วนะคะเหลือแค่เอา M0 เนี่ยถ้าเมื่อไหร่ถ้าหน้าสัมผัส M0 มันปิดเนี่ยมันก็จะมัน AND กันอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะส่งสัญญาณมาหา Y0 ได้นะคะ คุณทำไมถึงต่อ AND ด้วยคุณสมบัติของ AND เนี่ยถ้ามันเป็นจริงทั้งคู่ output ถึงจะทำงานถูกไหม ถ้าหน้าสัมผัส M0 ปิดอะครูเทียบเป็น logic 1นะ ถ้า M 8013มันอยู่จังหวะที่มันติด1 1 out ก็ติด M0 หน้าสัมผัสปิดอยู่แล้วใช่ไหมจังหวะที่ M 8013มันดับมันต่อ AND กันอยู่เอามันก็ดับไฟมันก็ดับมันก็เลยเป็นที่มาว่ามันสามารถเขียน AND กันแล้วให้ output ติดดับสลับกันได้นะคะ อ่ะ Shift Enter เห็นไหมไฟติดดับสลับกันแต่ตอนนี้กดค้างอยู่นะ Shift Enter อีกทีนึง ไฟก็ติดค้าง เพราะว่าครูต่อ M0 เอามา OR กับ input ตอนนี้ M0 มันทำงานค้างอยู่ อันนี้คือเขียนแบบวิธีแรกนะคะ แต่ถ้าเราใช้คำสั่งเซตใช่ไหม เวลาจะแก้ไขโปรแกรมนะคะ เมื่อกี้ครูบอกหรือยัง เราต้องมาคลิกตัวนี้นะคะ หรือคีย์ลัดมันคือตัว F2 นะคะ ครูใช้วิธีคลิกนะคะ แถบน้ำเงินมันจะหายไปทั้งหมด มันถึงจะแก้ไขได้นะคะ ก็ เราใช้คำสั่งเซตได้ไหม ก็ได้ ถ้าใช้คำสั่งเซตก็ไม่ต้องเขียน or แบบเมื่อกี้นะคะ ก็ set m0 แบบนี้เลยหนึ่งบรรทัด ก็เอาผู้ทำงานได้เหมือนกัน เหมือนเมื่อกี้เลย อ่ะ ทีนี้ครูจะเขียนเพิ่มว่าถ้ากด x1 ให้ มันดับ ให้ y0 ดับ ครูต้องสั่ง reset อะไร ครูต้องสั่ง reset อะไร มีใครตอบได้ไหม x1 สั่ง reset อะไรคะ
Reset M0 มาครับ
ถูกต้องค่ะมาที่ reset m0 นะคะ เพราะว่าคุณไปสั่ง set m0 คุณก็สั่ง reset m0 มันคู่กันไง มันคู่กันนะคะ compile ก่อน แล้วก็ run อันนี้ run บนคอมก่อน เช็คก่อนนะคะ อ่ะ เมื่อ run ขึ้นมา ตรงนี้มันก็จะอยู่โหมด reset อยู่แล้วนะคะ Shift Enter Y 0กระพริบ Shift Enter ปล่อยสวิตช์ปล่อยสวิตช์ x 0มันก็ยังทำงานค้างอยู่นะ พอกด x 1นะคะ Shift Enter y 0ดับแล้วเห็นไหม Shift Enter ปล่อยสวิตช์มันก็ดับค้าง นะคะ เราจะทดสอบลง ของจริงนะคะ พอรอบแรกกด yes แบบนี้ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปสับ off รอบที่สอง สอนเข้าสอนเที่ยง ตอนนี้ 46 นาทีผ่านไป เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูผลการทดลองตรงนี้เสร็จครูก็จะปล่อยนักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้ว ย้ำนักเรียน เรียนไม่ต้องเขียนโจทย์แล้วนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์เลย เพื่อลดภาระงานของนักศึกษาค่ะ ดีไหม โจทย์เยอะไป
ไม่มีการบ้านจะดีกว่านะครับ
ไม่ได้
ที่สามหรือเปล่า
มันไม่ใช่การบ้าน มันให้ทำในคาบ มันให้ทำในสี่คาบเนี้ยห้าข้อเนี้ยเธอจะเอากี่ข้อสามไหม ห้าข้อเยอะไปไหม อ่ะเนี่ยถามไม่ตอบ
สี่ครับ
สี่เหรอคะขอสี่ข้อเหรอ
ขอสามครึ่งครับ
สามครับ
สาม
สามครึ่งอาจารย์
สองสองครึ่งสองครึ่งจะให้ยังไงสองครึ่งเนี่ย
สองครับสอง
หนึ่งครับ
สองครับ
หนึ่งก็โหดร้ายกับครูเกิน
สองครับจาน
หนึ่งหนึ่งเขาก็จะว่าคุณพัทรพันธ์คุณไม่สอนนักเรียนเลยเหรอคะ สองเหรอ2.5สามสามข้อ สามข้อแล้วครูไม่ต้องมาใส่3.1 3.2ให้ผมนะ ครูถาม คนนี้ดีกว่าวรวุฒิอยู่ไหมคะ
ครับ
วรวุฒิการบ้านกำลังพอดีหรือเยอะไป ไม่มันไม่ใช่การบ้านแบบฝึกหัด
มันตัดภาระงานไปก็ ยังรู้สึกว่า เยอะนิดนึงมั้ง
เยอะอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวนะผมดูก่อนดูก่อน
ครูที่ครูถามนี่หมายถึงภาพรวมตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงตอนนี้นะ
ถ้าสัปดาห์แรกก็
เธอว่า
คิดว่าอาจจะ
กี่ข้อกำลังพอดี
ไม่เกินห้า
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 ก็ครูก็ให้ห้าข้องั้นสัปดาห์ไหนที่ครูให้หกแปลว่าเยอะเนาะ
ครับจะเริ่มเยอะแล้ว
เฮ้ยครูว่าให้5กับ6นี่แหละไม่5ก็6เดี๋ยวเหลือ4บ้างอะ4บ้าง3บ้างอะ
ใช่
เนาะ
ต้องงานเหมือนกัน
โอเค จัดไป จัดให้ตามคำแนะนำค่ะ อันนี้เข้าใจหรือยังแต่กดเล่นไปคนเดียวแล้วเมื่อกี้ เอาใหม่ กด x 0ไฟติดกระพริบเห็นนะคะ กด x 1ไฟดับแล้วก็ดับค่ะ เวลาคุณดูที่บอร์ดด้วยนะ ที่นิ้วคุณชี้เนี่ย ไฟแสดงสถานะตรงเนี้ยคุณต้องดูด้วยนะคะครูกด x 0เนี่ยคุณดูนะครูกด x 0บอแมนกด x 1กดผิดเอาใหม่จ้ะ <laughs> กด x 0นะ ตอนนี้คือกดค้างอยู่นะคะ มันก็ y 0มันก็กระพริบ แต่ถ้าปล่อยตรงนี้ต้องดับนะ แต่ y 0มันก็ทำงานของมันไป เพราะว่าเราใส่ set y set m 0ไว้ อันนี้ครูกด x 1มี2จอนะจ๊ะ คุณต้องดูพร้อมกันเนี่ย กด x 1ดับ ปล่อย โอเคนะ เข้าใจนะ